วันนี้เราเอา ESCAPE นะครับ อ่า remap กล่องนะครับ จูนแก๊ส รุ่นนี้มันจะอืดๆหน่อยนะฮะ อ่ารถเดิมๆก็จะตื้อๆอืดๆนะฮะ ใช้แก๊สก็จะ หน่วงๆอื้อๆหน่อยนะฮะ คันนี้วิ่งมาแล้วแสนเก้านะครับ อ่า ก็รถทำได้นะครับ เมื่อเช้าก็มี Fortuner มาวิ่งมาห้าแสนนะครับ ก็ทำได้นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องกิโลจะต้องเยอะ รถใหม่ รถเก่าทำได้หมดนะฮะ อ่า อันนี้เรา หลังจาก remap แล้วนะครับ คันนี้ก็ปรับแก๊สด้วย แต่แก๊สแทบไม่ต้องปรับเลย มันไปเข้ากับ map เครื่องได้พอดี นะครับ มาวิ่งมาสักแป๊บหนึ่งก็เฮ้ยแทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะฮะ ได้หมดเลยนะครับ ตอนนี้อัตราเร่งดีมากนะครับ ศูนย์ถึงร้อยเนี่ยแป๊บเดียวนะครับ คันเร่งเบาเลยนะ เหยียบคันเร่งนิดหนึ่งนะฮะ รถเดินแบบ แหม เดินดีจริงๆ โหไหลลื่น ร้อยหนึ่งนะครับ อันนี้ขับสี่นะ ขับสี่นะครับ โอ้เกียร์สุดท้าย final นะฮะ final เกียร์นี่แบบไหลเลยนะครับ ใช้งานได้สบายเลยนะครับ ESCAPE นะครับ remap กล่องเพื่อเพิ่ม ประสิทธิภาพนะครับ สมรรถนะ แล้วก็ทำให้อัตราเร่งดีขึ้น ทำให้ประหยัดแก๊สขึ้นด้วยนะครับ โอ้วิ่งเบาเลยนะครับ ครับรถอ่าใครมีรถที่ว่าใช้งานอยู่แล้วนะครับ ใช้แก๊สนะครับ หรือว่าเป็นรถดีเซลนะครับ เราทำได้หมดนะฮะแต่ช่วงนี้คลิปรถดีเซลจะไม่ค่อยมีนะฮะเพราะช่วงนี้มันเป็นช่วง อ่า น้ำมันราคาสูงนะครับ อ่า เราเอารถแก๊สมาให้ดูเยอะนะฮะ รถเบนซินใช้แก๊สนะครับยังไงก็ประหยัดกว่านะครับ เพราะแก๊สมันถูกนะครับ อ่า อันนี้ก็ ไม่มีไฟโชว์นะฮะ อันนี้ปิดปิดไฟโชว์ด้วย อ่ามันจะชอบโชว์โค้ดส่วนผสมหนาส่วนผสมบางนะครับ อี จี อาร์ ตัวนี้เราปิดหมดเลย ถามว่าการปิดไฟโชว์เนี่ย แล้วเมื่อเช้าลูกค้าก็ถามว่า แล้วอย่างเงี้ยถ้ามีปัญหาจริงๆอ่ะไอในระบบอื่นที่ไม่ใช่ระบบที่เราปิดเนี่ยยังจะโชว์อยู่ไหมยังจะโชว์นะครับ สมมติว่ารถคันนี้ไป สมมติว่ารถคันนี้เป็นเทอร์โบนะอินเตอร์แตกก็โชว์ นะครับ อ่า เป็นปัญหาอื่นๆก็โชว์ แต่ยกเว้นโค้ดที่จะต้องปิดที่ว่ามันจุกจิก ซึ่งมันไม่สำคัญเราจะปิด อ่า แต่ว่าโค้ดที่ยังจำเป็นอยู่ยังโชว์ ยังเข้าศูนย์ ยังเข้าร้านข้างทางได้ เช็คโค้ดได้ นะครับ ไม่เสียรถนะครับ อันนี้จากอู่ส่งมาทำนี้นะฮะ วิ่งดีมากนะครับ โหลื่นเลยนะครับ ลื่นนะครับ รถเก่าๆอย่างนี้คือเรา ไม่ต้องซื้อรถใหม่นะครับ ทำรถที่เรามีอยู่ให้ดีนะครับ ไม่ต้องไปเสียเวลาผ่อนรถใหม่นะครับ อ่า เราเอาตังค์มาซ่อมรถเรา นะครับ อ่า แล้วก็ใช้งานนะครับ ซื้อรถใหม่ต้องไปนะครับ เป็นหนี้เป็นสินนะครับ อีก สี่ห้า ปีนะครับ เศรษฐกิจอย่างนี้เรา อ่า เอารถที่มีอยู่มาปัดฝุ่นนะฮะ remap จูนแก๊สนะครับ ใช้งานนะครับ เสียเงิน นิดเดียวนะครับ เราก็ใช้ได้ยาวๆนะครับ ไม่มีผลกระทบอะไรทั้งสิ้นนะครับ นะครับ อ่า นี่เป็นรถ เบนซินใช้แก๊สครับ ลื่นๆเลยนะครับ ไม่มีไฟโชว์อะไร อันนี้ที่แรกไฟโชว์เต็มแผงเหมือนกันนะ อ่า engine โชว์นะฮะ เครื่องยนต์ อี ที อาร์ ดูดมาดูโอ้โห มันขึ้น อี ที อาร์ ส่วนผสมบางอะไรขึ้นนะครับ อีลงตุงนางหมดเลยนะฮะ อันนี้ไม่มีไฟโชว์แล้วนะครับ ลื่นๆนะครับ วิ่งสบายๆเลยนะครับ แสนเก้านะฮะ อันนี้แสนเก้า มีไฟไอ้เบลนะครับ อันนั้นไม่เกี่ยวนะครับ แล้วก็ เอส อาร์ เอส นะครับ อันนั้นขึ้นขึ้นมาแล้วนะ เอส อาร์ เอส Airbag นะครับ นี่ใช้แก๊ส แก๊สเป็น Zenix อ่า Zenith เจ แซด สองพันเก้านะครับ แล้วก็จูนเรียบร้อยแล้วนะครับ เดินเบานิ่ง แป๊บนึงนะครับ ฮัลโหลครับ เปิดครับพี่ อ่า รถอะไรไม่รู้พี่อันนี้ อ๋อ เอฟ บี Boy ครับ อ๋อ เอ๊ะ ที่พี่ถามผมว่าปิดไฟออกซิเจนเซนเซอร์อะไรไหมใช่ไหม อ๋อ ได้ครับ ได้ครับ โอเคครับ ครับครับ อ่า นะครับ ต่อนะครับ อันนี้ที่ลูกค้าก็จะเข้ามานะ Civic เอฟ บี ทำท่อแล้วไฟโชว์ อ่ะ เป็นเรื่องธรรมดานะครับ เวลาทำท่อแล้ว มันจะเด้งโค้ด พี ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ นะฮะ อ่า ก็ปิดได้นะครับ อ่า โอ้นี่ลื่นๆเลยนะครับ คันเร่งเบาๆนะครับ ไป smooth เลย รถใช้งานนะ สังเกตผมจะไม่ค่อยเหยียบ อะไรแบบในคลิปให้ดูนะ ว่าเหยียบซัดแรงอะไรไม่ ไม่ค่อยนะฮะ อันนี้มันเป็นรถที่เรา หวังผลว่าจะใช้งานให้มันใช้งานได้ดี นะครับ ในประจำวันนะฮะ อ่า มันจะไม่มีการซิ่งอะไร แบบนั้นนะ อ่า นี่ลื่นๆนะครับ เดี๋ยวกลับรถตรงนี้นะอ่าอันนี้ก็น่าจะพอใจแล้วตรงนี้คือ โดยรวมแล้วนะโดยรวมก็คือดีแล้วนะครับ น่าจะส่งงานได้แล้วไม่น่ามีอะไรนะอ่ากงเกียร์เปลี่ยน smooth ปกตินะครับ เข้าครบ รู้สึกอย่างเดียวคันเร่งแข็ง นะครับ สายคันเร่งน่าจะขัดขัดหน่อย อ่า ESCAPE สามจุดศูนย์ V หก เครื่อง สามพัน นะครับอ่าตัวนี้ ตัวนี้ผมเคยทำรถลูกค้าเฟืองท้ายระเบิดไปอันนึงนะฮะ ซื้อใช้ให้ลูกค้าไป วันนั้นไม่รู้ว่าขับสี่นะ เราก็ไม่รู้ทรงรถมันก็ ไม่ได้เป็นขับสี่ขนาดนั้นนะฮะอ่า ล็อกบน dyno run ไปเลยนะฮะ แวดปั้งข้างหลังระเบิดเลยนะมันขับสี่เนี่ยมันมันจะทำงานแบบว่าเขาเรียกว่า full time ก็คือว่าตลอดเวลาหรือว่าแบบกระจายแรงไอ้รุ่นนี้มันกระจายแรงมันมาตอนเหมือนกับว่าพอรอบประมาณ สี่พัน ห้าพัน แล้วมันจับปุ๊บพอจับปุ๊บมัน แล้วรถมันล้างอยู่อะบน dyno นะฮะก็เลยแรงเครื่องอะมัน ดันในตัวลูก limited แตกเลยนะฮะซื้อใช้ลูกค้า นะครับตอนนั้นไม่รู้นะครับ อันนี้มันเป็นขับสี่นะอ่าอันนี้เราก็เลยมา remap บนถนนเอานะครับแต่จริงๆแล้วอ่ะ dyno test เนี่ย อ่า คือเอาไว้ทำอะไรเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมทำคลิปให้ดูว่าที่เราใช้ dyno test เนี่ยเราใช้เพื่ออะไรนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูการหน่วงโหลดคืออะไรนะฮะอ่า เราใช้แค่นั้น จริงๆแรงม้าเนี่ยเราแทบไม่ ไม่ได้มองเอาแค่เป็นเกณฑ์ๆว่าประมาณเนี่ยเพิ่มกี่เปอร์เซ็นต์อ่าว่าพอแล้วนะมันไม่เกินไปแต่จริงๆอ่ะเราจะใช้หน่วงโหลดนะครับหน่วงโหลดคืออะไรอ่ะเดี๋ยวลองไปดูนะฮะวันนี้ dyno ที่เราใช้อยู่เนี่ย การหน่วงโหลดก็คือการจำลองโหลดให้มันหนักเพื่อที่จะโฮลรอบเพื่อให้รอบมันไม่ขึ้นแล้วเหยียบคันเร่งเพื่อจะจูนตรงนั้นนะฮะเพื่อให้มันอยู่ตรงนั้นเลย เพราะปกติแล้วปกติเนี่ยเราเหยียบคันเร่งมันจะขึ้นใช่ไหมเออไปแต่เนี่ยถ้าเราหน่วงแรงๆเนี่ย มันจะเออเหมือนเหมือนไม่ไปอ่ะเหยียบคันเร่งอยู่งั้นเราจะเห็นส่วนผสม อยู่กับที่เลยว่ามันเดินอยู่ประมาณเท่าไหร่นะฮะอ่าเราก็จะปรับโหลดตามความเหมาะสมนะฮะอ่าเดี๋ยววันนี้ผมทำให้ดูนะฮะ เดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูว่าการหน่วงโหลดคืออะไรนะฮะที่เราใช้ dyno ครับ อ่าอันนี้ก็สมบูรณ์แล้ว ส่งรถลูกค้าฝนจะมาแล้วฝนตก เดี๋ยวมี เอฟ วี เข้ามาอีกคันวันนี้ก็ เป็นการปิดไฟโชว์ถ้อยเสียนะครับ แล้วก็ remap อันนั้นก็ เต็บรถบ้านๆออกซิ่งๆหน่อยทำท่อนะฮะอ่า อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ลื่นไหลเลย เดินแบบเสียงเครื่องนี่แบบหวานเลยนะ แค่นี้ก็ดีแล้วนะครับ อ่านี่ครับเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวแกะ เอ เอฟ ก่อนนะครับ ส่งงานแล้วนะอันนี้มัน ผมขับแล้วก็ผ่านแล้วไม่มีช่วงกระตุกอะไร ดีทุกจุดนะฮะเดินบงเดินเบานะฮะ โอเคนะครับ
เอาไงอะบีเอ็มอะซ่อมยัง
เอิร์ธเก็บ นี่ไอ้เต้กูย้ายมึงดูนี่กูอุตส่าห์ไป หามาให้มึงดูนะเนี่ย
นัวอะไรมาอีก
ไม่ใช่นี่มึงดู